ได้เริ่มขึ้น
บ่บีบหรอก
เป็นท้ายบ้านบังได้เปิดบอล
ที่จริงกูชนะไทยบันบังอันนี้
เจอกับ เอ เจ ฟาร์มรองแชมป์ซีซั่นที่แล้วนะครับ
ยังไม่เป็นมัน ไม่ยอม
หมามืดเจอกับรองแชมป์
มันทิ้งกูทิ้งของแม่งก็กูเป็น จะยิงของกูว่าเป็นเลย
ท้ายบ้านบังได้บอล ส่งบอลขึ้นหลังป้าย
ตอนกูเรียนกูว่ากูใจว่ากูเรามอสนะ
อยู่ที่เบอร์สิบ ไอ้บอลเข้ากลาง ไผ่หลวงว่าไง ไผ่หลวงปลายบอลไปให้เจ้าเอิร์ธ เอิร์ธ แทงบอลไปซ้ายอยู่ที่แจ๊ด บอล ออกข้างไป โอ้ยเล่นบอลเร็วขึ้นนะครับ สปีดบอลสำหรับ เอ เจ ฟาร์ม ยิงยังติดอยู่ ยิง บอลโยกข้ามออกไป
แล้วผู้ใหญ่สีน้ำหนูก็ไป เออ พี่ฟอร์ด
เจฟาร์มได้บอลบอลอยู่ที่ไผ่หลวงไผ่หลวงโยกบอลไปให้แจ๊ด
แล้วรถสามกูมาเนี่ยมึงกลับบ้านบ่ มึงกลับบ้านบ่
โดนติด
อยู่กระเป๋า
ออกข้างไป
เอากระเป๋ากูมาเล่ก็ได้ เอามึงจะกระเป๋าตายซะ กระเป๋ารอพอไหม ไม่กลับบ้านบ่สนั่นหรอกูให้มึงคำเดียว
ถ้าแถวถ้าบ้านเรามีสนามมีสนามเนาะ
กลับเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ ดูว่าแม่งกูกลับ กูช่วงนั้นกูได้ว่าลูกหนากูไอ้จ้อม แย้มแย้มไหนมึงจะใส่ ไปหาปอน
เจฟาร์มได้บอลบอลอยู่ ที่เจ้าเดียวเดียวว่าไง ลูกคิก หายบอลบังได้บอลบ้าง ลุกขึ้นมาเปิดไปซ้ายแล้วก็กดยังติดประตูเซฟ
ไปเอาก็ได้มาเดี๋ยวนี้
อีกแล้ว วันนี้ซุปจะเป็นซุปเปอร์แมน ไปแล้วครับบอลลูกคิกโอ้ยใจร้อนครับยิงเร็วครับ
มึงไม่ได้เคยดูหรอก
หายบอลบังได้บอลออกบอลเร็วไปทางซ้าย
หมดมัน
บอลออกข้างไป
มันมันมันประมาณ ตอนมันโดนเดียว
เอจีฟาร์มได้บอล เดี๋ยวก็ไงออกไปแล้วครับบอลเป็นของท้ายบ้านบัง
แรกมันเรียนไปโรงเรียนไหน
บอลนิ่งก่อนครับบอลนิ่งก่อน
ตอนไหน
ตั้งใหม่ครับ
เขาไปหาตีตัวเปียกแล้ว แล้วต้องทำแบบ
ท้ายบ้านบังได้บอล
เบิร์ดจบวันนี้ไหม
นี่ครับ
แต่อย่างนี้
โยกบอลขึ้นไป <laughs> ประตู
มือหมดตีข้างขาว่ะ
อย่างงงๆครับ
ต้องหาบอกลองหา
เจ้าเดียวส่งให้เจ้าไผ่หลวงไผ่หลวงไปไปที่แจ๊ด
จะบอกขอกู
แจ๊ดคืนมาไผ่หลวง
แล้ว
ไผ่หลวงมาที่เอิร์ธ
กูไม่เกี่ยวอย่างนี้เลย
เอิร์ธไปไผ่หลวง ไผ่หลวงเอิร์ธโอ้ยบอลย้อนหลังประตูยังได้บอลอยู่บอลอยู่ที่เจ้าซุปซุปโยกขึ้นมา หายมันบางตัดบอลได้เตะ ยิงยังติดเจ้าซุปไผ่หลวงตัดบอลได้ ส่งให้เจ้าไผ่หลวงไผ่หลวง แจ๊ดมาไงเจ้าแจ๊ดได้บอล ป้ายมาให้เจ้าเดี่ยวเจ้าเดี่ยวแปะโอ้โหยังติดเซฟประตู
โหลุงหัดที่แขก มาหับเนี่ย มาหับแล้วแล้ว
เอเจฟาร์มได้บอล
เบิดแล้วแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยระวังเท้าด้วยครับ
ต้องใส่ ออกมาหับเนี่ย
เจฟาร์ม
ไปกับบานเราก็จะกลับประมาณ
ป้ายไปขวา แทงบอลขึ้นมาทางกราบขวาครับบอลอยู่ที่เจ้าแจ๊ด เจ้าแจ๊ดว่ายังไงคืนหลังมาอยู่ที่ไผ่หลวง ไผ่หลวงได้บอลป้ายมาซ้ายบอลอยู่ที่เจ้าเดียว เดี่ยวป้ายเข้ากลางบอลอยู่ที่เอิร์ธคืนหลังไป ไผ่หลวงป้ายไปขวา บอลอยู่ที่ไผ่หลวง ป้ายมาให้เจ้าเอิร์ธเอิร์ธคืนไป เข้ากลางบอลอยู่ที่เจ้าเดียวเดี่ยวป้ายไปหาเจ้าแจ๊ดแจ๊ดป้ายหยางติด ยกประตูขวาบอลได้ เล่นบอลสั้นครับบอลขึ้นมาทางกราบขวาอยู่ที่เบอร์สิบถ่ายบอลบังได้บอลยกขึ้นไปไม่ผ่านไผ่หลวงตัดบอลได้ บอลเป็นการครอบครองของ เอ เจ ฟาร์มครับสกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ บอลไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเกมนะครับคู่นี้เกมไหลเหลือเกินผ่านไปห้านาทีครับสำหรับครึ่งแรก สกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไอ้บอลบังได้บอลบอลขึ้นหลังไปที่ เบอร์สิบเบอร์สิบเปิดบอลมาไกลบอลแม่นด้วยแต่เอาบอลลงไม่ได้ติดกระชอกเออยิงไกลเหมือนกันยังติดเบอร์สิบเอาบอลไว้ได้ บอลกระชอกไปถึงผู้รักษาประตู บอลโยนออกมา โอ้โห น้ำหมดครับบ่มีเลยบ่เหลือเลยพอได้กินบ่ล่ะ โอ้เกลี้ยงเลย เอาน้ำมาสามขวดใส่กระติกเกลี้ยง
ก็กูไม่ได้พีปีเดียวเลย
ครับ เอเจฟาร์มได้บอลต่อเนื่อง บอลอยู่ที่ไผ่หลวง ไผ่หลวงป้ายมาให้เดียวเดียวชิงกับไผ่หลวงไม้เดียวโอ้ย
มันร้องมันร้องมันร้อง มันร้องมันร้อง
เอาละครับ บอลอยู่ กดโอ้ยติด ฉลับได้เตะมุม
พ่อโดนเมื่อไหร่ บอกเป็นปัญหานี้
โอ้บอล ไหลว่าโอ้ยหลุดเดียวแล้วครับ ได้ยังไงอืมนิดเดียว
บอสมันเนี่ย มันบอสมันเงินที่ไหนชนะ
โอ้คู่นี้นี่กินกันไม่ลงจริงๆครับ สูสี บอลเปิดออกมาใหม่ ผ่านหมดเลยครับ ตาตาได้บอล โยกบอลขึ้นไป
ที่เขาไม่มีเฮียอะไรเลย ก็ไม่แอร์แล้วสิ มันล้มกูเดี๋ยวต่อไปเรียนมัน
บอลในคุกคิก ออกไป
เออบอกหมอแค้นมาเสียว บอกหมอแค้นถึงซาเร่งตามขาหักเลย
เจฟาร์มได้บอลบอลอยู่ที่ไผ่หลวง ไผ่หลวงลากหนึ่งสอง ประตูออกมารับบอลได้ทันก่อน เล่นบอลเร็วครับ ชิงยิงโอ้ยนิดเดียว
สิบสองวัน เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม กลัวไป
โอ้เจ้าแชมป์ลงมาแล้วครับ ตอนนี้
เอาจริงแล้ว
ท้ายรถมีขวดหนึ่งยังไม่แกะ
เออไม่เอามา
มันจะรู้ไหมล่ะ
ได้บอลเจ้าแชมป์ว่ายังไงเจ้าแชมป์ลงมาได้สัมผัสบอลเลยครับ เล่นกับเจ้าเดียวเจ้าเดียวไปที่เจ้าแจ๊ด เจ้าแจ๊ดยก ถึงไผ่หลวงไหมถึงไผ่หลวงได้บอลป้ายไปให้แล้วก็ยิงอย่างติดครับประตูเซฟไม่ได้เล่นสั้นโอ้โหเพื่อนไม่เข้าใจกัน ห่างตัวไปนิดนึง ไผ่หลวงได้บอล ไผ่บอลบัง หลังไป เอ เจ ฟาร์มยังได้บอลอยู่บอลอยู่ที่เจ้าแชมป์ เจ้าแชมป์แต่ลอดขาไป เจ้าแจ๊ดยกมาเปลี่ยนฝั่งอืมบอลไม่ถึง อืม ตั้งบอลนิ่งๆก่อนนะครับ บอลสำรองอ๋ออยู่นี่ บอลออกข้างไปเป็น เอ เจ ฟาร์มได้เล่น บอลในลูกนึงอยู่นู้น
นอนหรอ
เอ เจ ฟาร์มได้บอล ยกขึ้นไปบอลอยู่ที่เจ้าเดียว แชมป์ แชมป์ยกว่าไงยังติดอยู่คุกคิกอืมบอลออกไป หายบอลบางยกยังติด ไผ่หลวงป้ายไปซ้าย คืนมาไม่ถึงยังได้อยู่ไผ่หลวงได้บอล เอ เจ ฟาร์มยกไปให้เจ้าเดียวเจ้าเดียวป้ายมาให้ไผ่หลวง ไผ่หลวงป้ายแล้วก็แปะโอ้ยประตูเร็วเหลือเกินครับออกมา บังบอลไม่ได้ก่อน บอลติดออกหลังไป ครึ่งแรกเหลือเวลาสองนาทีครึ่งครับ บอลอยู่ที่แชมป์ แชมป์ขึ้นมาที่ไผ่หลวง ไผ่หลวงโยกขึ้นไป ยังติดท้ายบ้านบัง ท้ายบ้านบังบังเอาบอลมาได้คืนบอลไปบอลมาให้เบอร์สิบเบอร์สิบโยก แทงตอกส้นยังไม่ผ่านไผ่หลวงเล่นเร็วเอาแล้วครับหนึ่งสองชิ่ง เอเจฟาร์มว่ายังไงไผ่หลวงกดเรียบร้อย go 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 หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอเจฟาร์มจูเนียร์ขึ้นนำท้ายบ้านบัง
ฉันหลอกก่อนเลย
เอาละครับครึ่งแรกยังเหลือเวลาสองนาที
หมูอยู่รอรถอยู่นี่
ประตูมีแล้วนะครับตอนนี้เป็นฝั่ง เอ เจ ขึ้นนำก่อนยิงยังติดเซฟ ประตูอ้าวประตูใจดีครับ ดูเซี่ยวลิมยีมาบ่อย เลยส่งให้เพื่อนเล่น ตาตาว่าไงตาตาได้บอล ตากระชากบอลเข้ามาเปลี่ยนฝั่งมาทางฝั่งขวา ตายิงกดเข้าไปบดไปหน่อย ประตูออกมาคว้าบอลได้
เอามึงอะร้อนนี่อ่ะ มึงโคตรร้อนเลย
เล่นบอลสั้นบอลอยู่ที่เจ้าแชมป์ เจ้าแชมป์แปรบอลเข้ากลางโอ้ย
มึงว่ามึงทิ้งแต่คุณเอาเสียกันหมดเลยบายบาย
ห่างไปหน่อย
ว่าเจ้าขี่ม้าโหดเนี่ยขี่ม้าขี่ม้า รู้ขี่ม้าโหดไม่เจียว พอเจอกันเลย ว่าแล้วกูไปขอสปอนเซอร์เขาเข้า
ยก ผู้รักษาประตูได้บอลออกบอลเร็ว เล่นชิ่งหนึ่งสองยังติดท้ายบอลบังตัดบอลได้
ตอนอยากเลี้ยงมันเลย
เอาตาตัดบอลมาได้แล้วโอ้ยประตู โอ้ย บอลไม่มีตะข่ายดูยากๆว่ะ
มันเด็กหน่อยอยู่เป็นทางอยู่หูยัง ตาไปอยากไปไหม
บอลออกครับเป็นท้ายบอลบังได้เล่น ท้ายบอลบังโยกไปติดเจ้าซุป
โอ้ผีกูเตะ
ซุปเล่นบอลเร็วขว้างบอลออกไป ท้ายบอลบัง ได้บอลยกขึ้นมา ได้บอลป้ายบอลมาซ้ายบอลอยู่ที่เจ้าแชมป์ แชมป์ขึ้นไปไผ่หลวง ไผ่หลวงทำท่าล้มหนึ่งจังหวะ ได้บอลอยู่ครับยังได้บอลอยู่คืนมาที่ผู้รักษาประตูเพื่อประตูยกขึ้นมาหายบอลบังเตะยัดเข้าไปโอ้ย เล่นดีเบอร์ครับเล่นบอลเร็วเหมือนกันเตะบอลอ้าวแฮนด์ครับเป็นเอเจฟาร์มจูเนียร์ได้บอล ได้เตะฟรีคิกครับ ฟรีคิกครับตรงนี้ครับ แฮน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 อ่าป้าย เดินต่อครับ ข้างหลังได้เริ่มขึ้นครับ เอ เจ ฟาร์มได้เคลียร์บอล บอลกูคิกอยู่ที่กลางสนาม เจอได้บอลโอ้ย เปิดบอลย้อนหลังเพื่อน ออกข้างไป ท้ายบ้านบังได้เล่น เปิดว่าไงบอล ส่งมาให้เจ้าแจ๊ดได้ ผู้รักษาประตู ป้ายบอลไปขวา ป้ายบอลมาซ้ายเอิร์ธว่ายังท้ายบอลบังได้บอลกระชากโอ้ยบอลไหลเข้ามือประตู ฟังไปเล่นเร็วเหมือนกันเอาละครับบอลยังคุกคิกอยู่ ท้ายบอลบังตัดบอลมาได้ บอลอยู่ที่เบอร์สิบโยกเข้ากลางแล้วก็กดโอ้โห นิดเดียว ท้ายบอลบังแปเข้าไปประตูยังปัดออกไปได้ได้เต็มมุมอีกครั้ง ท้ายบ้านบังโยกขึ้นมา ปลายบอลขึ้นขึ้นหลังไปเบอร์บอลที่เบอร์สิบเบอร์สิบกระชากไปทางกลับขวาแล้วยิงโอ้ โห กึ่งยิงกึ่งผ่านเพื่อนอยู่ที่เสาสอง กดเข้าไปเต็มข้อเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาละครับ เดี๋ยวนะครับรอสัญญาณก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่ง เอาละครับ กดอย่างติดบล็อกตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ บอลกลายเป็นบอลสามหน้าแล้วครับตอนนี้ สายบอลบังคืนหลังไป เตะโยกขึ้นมาติดเอเจฟาร์มไหลเข้ากลางแจ๊ดว่าไงแจ๊ดกดนี่ประตูยังเซฟด้วยเท้าออกมาโอ้โห ประตูเหนียวทั้งคู่จริงๆครับทั้งสองทีม ยกบอลออกข้างไป
แล้วคุยกับผู้แดงมาขับเดี๋ยวหนูขับด้วยกัน ขับเงินมาประมาณ เขาก็มามอไซค์เลย
เล่นสั้นครับท้ายบ้านบัง โยกบอลป้ายบอลมาติดกระชอกท้ายบ้านบางยังได้บอลอยู่ ท้ายบ้านบางดึงบอลรอเพื่อนแทงบอลเข้ากลาง ไหลมาแล้วกดโอ้โห
ใครก็ได้ที่ว่ามันมีโลกมากระเบา
มีในทีมแข่งมารอบนี้ เดินต่อครับเวลาไปแล้วไปหลวงว่ายังไงดึงบอล โยกหลบสอง แทงบอลไปโอ้ยบอลย้อนหลังเจ้าเอิร์ธ ปาบอลมา ท้าย บานบังได้บอลเอาติดเจ้าโอ้โห เอาแล้วสวยแค่ไหนก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ โอ้เหนียวจริงๆ เอเจฟาร์มได้บอลงอนกุกกิกกันอยู่ครับบอลชุลมุนอยู่ที่ริมเส้น ฝั่งขวา เอเจฟาร์มได้บอล ได้อยู่โอ้โหลูกนี้รับไม่อยู่จริงๆครับ ทั้งแรงทั้งคม go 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 สองประตูต่อหนึ่งครับ เอเจฟาร์มออกนำไปแล้ว เอาครับ กด ยังไม่ตรงกรอบครับ <laughs> ลูกบอล ชนะพีพีมาแล้ว โอ้ยเจ้าแชมป์ <laughs> กดประตูปาดออกมา บอลออกไปแล้วครับ ถ่ายบัตรบังได้เล่น ตาตาวางบอล เตะสาดเข้าไปโอ้ยเพื่อนไขว้แตะแต่ลูก
คุยบ่เป็น
แตะไม่เต็มครับ ออกหลังไป
ว่าไม่ถึงมีสองทีม
เฮ้ยมึงไม่เป็นโจโฉไปเฮ้ย ออกมาอย่างเดียวเลย ไอ้บอลบังกระชากขึ้นไปไหลโอ้ย นิดเดียวเล่นบอลเร็วครับ เอ เจ ฟาร์มบอลอยู่ที่เจ้าเอิร์ธเจ้าเอิร์ธพาบอลไปแต่บอลเปลี่ยนฝั่งไปโอ้ยกระชอกเข้าผู้รักษามือประตู ประตูออกบอลมาอยู่ที่เบอร์สิบเบอร์สิบจิ้ม ว่าไงเบอร์สิบกดโอ้โห go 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 สองประตูต่อสองครับตีเสมอได้แล้ว ตอนนี้หกนาทีพอดีเลยนะครับเหลือหกนาทีสุดท้าย เอาแล้วนะครับ สองเท่าแล้วนะครับตอนนี้ บิ๊กแมตช์ของเรา ยังกินกันไม่ลงอยู่ดีครับ สายบ้านบางว่าไงออกข้างไป เล่นสั้นครับท้ายบ้านบางโยกขึ้นมาเอิร์ธมงออกข้างไป ยกเข้ามาเตะ ออกหลังไปนิดเดียว ท้ายบ้านบัง โยกขึ้นมาโคกผู้รักษาประตูคว้าแล้วก็ หลอกออก บอลเร็วครับแต่ออกสั้นบอลอยู่ที่เบอร์เก้าเก้าโยกขึ้นไป บอลออกข้าง โยกไปให้เจ้าเอิร์ธ เอิร์ธหลอก บอลมาแทงบอลกระชอกไปเข้าเท้าไผ่หลวง ไผ่หลวงว่ายังไง เล่นกับเจ้าการการป้ายมาให้ ไผ่หลวง เตะเข้าไป ได้อยู่เจ้าเอิร์ธโอ้โห ยิงวืด บอลไหลเข้ามือผู้รักษาประตูอีกครั้ง คู่นี้เล่นแทบไม่มีเบรกเลยครับ บอลเป็นของ เอ เจ ฟาร์ม บอลออกข้างไป ตาต้าออกบอลสั้น ตาต้าอืม ไม่ทันดูดูตาต้าเชือกมัดรองเท้าหลุดหรือเปล่านะ มัดรองเท้าอ่ะหยุดเวลาให้เดี๋ยวมันสะดุดล้ม มัดรองเท้าอ่ะ เวลาต่อครับ บอลออกข้างไป บอลสั้น บอลเป็นของ เอ เจ ฟาร์ม เจ้าแชมป์เล่นกับเจ้าเดียวเจ้าเดียวกดอย่างติดบล็อก แล้วแจ๊ดโอ้เจ้าเดียวเป็นยังไง ไม่เข้าครับลูกนี้ออกข้างไป โอ้ คู่นี้จะได้แบ่งแต้มกันวะเนาะ
เราบอกให้บอกบอกไปบอกว่า เจ้าตัวดีนะ ดีแล้วมอง
บอลอ่อนแล้วเด็ มันมี มันมีลูกสำรองลูกหนึ่งตรงนู้นน่ะ เห็นมองเห็นว่าไกลๆใช้ลูกใหม่ไหม พอได้อยู่ใช่ไหมลูกนี้อ่าถ้าได้อ่านต่อไปครับถ้าได้ เอาละครับ เหลือเวลาสองนาทีเก้าวินะครับ ก็จะหมดเวลาการแข่งขัน ลูกเดียวมีความหมายทั้งสองทีมนะครับคิดว่าต้องมีแน่ๆลูกที่ห้า สำหรับเกมนี้ เอเจฟาร์มได้เล่นครับส่งให้ไผ่หลวงไผ่หลวงส่งไปท้ายบ้านบางได้บอลแล้วก็โยกเข้าไปแล้วก็แปะโอ้โห go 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 เจ้าเดี่ยวยิงเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับลูกนี้ เป็น เอ็ม เค ท้ายบ้านบางพลิกแซงนำไปสามประตูต่อสองครับ เอาละครับ ตอนนี้ เอ เจ ฟาร์มเป็นฝ่ายตามหลังแล้วสามประตูต่อสอง เอ เจ ฟาร์มทำการบุกแล้วครับตอนนี้ แจ๊ดว่าไงแจ๊ดส่งไปให้ไผ่หลวง ไผ่หลวงไป บอลคุกคิกอยู่ริมเส้นออกไปจนได้ ท้ายบ้านบังตาตาเชือกหลุดอีกแล้วไปแล้วครับท้ายบ้านบังคุกคิกเข้ามาแล้วก็โอ้ย ไม่ผ่านเหลี่ยมประตูครับประตูบังถูกทาง
ร้อนขนาดเนี้ย เด็กไม่มีน้ำกิน
เอเจฟาร์มได้เล่น เดี๋ยวเตะบอลขึ้นไปยังติดบล็อกอยู่ ท้ายบ้านบางกระชากไปขวาแล้วกดโอ้ยเพื่อนแปรไม่ถูกบอลไหลหลังออกไปเป็นการเล่นของ เอ เจ ฟาร์ม เอ เจ ฟาร์มเล่นเร็วครับฟาร์มบอลขึ้นมาหน้า แจ๊บว่าไงโอ้ยไม่ทัน บอลเล่นต่อไปเอาบอลไหลให้เจ้าแจ๊ดโยกใหม่ผ่านแชมป์ไว้ไงแชมป์ป้ายมา เตะบอล คุกคิกประตูออกมาคว้าบอลไว้ได้เล่นเร็วคว้างไปที่ขวา บอล อยู่ที่เบอร์สิบเอาเจ้าแชมป์ตัดบอลได้แล้วเจ้าแชมป์ไหลมาโอ้โหผ่านไม่หมดเลยยังตาต้าได้บอลตาต้า จิ้มประตูยังเซฟไว้อยู่เตะสกัด ออกข้างไป บอลเป็นของ เอ เจ ฟาร์ม เอ เจ ฟาร์มเปิดเกมบุกใส่แล้วครับตอนนี้ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดกับเวลาที่เหลือ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ เอ เจ ฟาร์มว่ายังไงไปไปเอ้าโอ้โห go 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 สามประตูต่อสามเป็นไปได้ยังไงนะครับยิงมุมแคบ
ใครยิงวะ
เหลือหนึ่งนาทีเป๊ะเลยนะครับสำหรับครึ่งหลัง
เฮ้ยกระโดดเซฟแค่ในเด้งเด้งเด้อ
เอาแล้วครับกับหนึ่งนาทีสุดท้ายลูกเดียวมีความหมายแน่นอน
เสมอก็ดีนะ เดี๋ยวนั่งตั้งใจเดียว แบ่งแต้ม
ยิงโอ้ ยิงยัดเข้าไปได้ยังไงครับ go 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 สี่ประตูต่อสาม
ไอ้เด่นแล้วเขาเนี่ย ถ่ายดิพี่มาเพียนหนึ่งนาทีเท่าไหร่ อธิบายเนาะไอ้เหี้ยอะไร
เอาแล้วครับ เอ จี ฟาร์มได้เปิดอีกครั้ง เจ้าเดียวกดอย่างติดบล็อก ปลายบอลมาทางกลับขวาไผ่หลวงว่ายังไงไผ่หลวงยก ผ่านบอลไปให้เจ้า การการคืนมาที่ไผ่หลวง ไผ่หลวง แทงบอลไปบอลเจ้าเอิร์ธว่ายังไงโอ้ฟาวครับใบเหลืองหนึ่งใบ
ค่ะ
ไอ้นอกกรอบครับ
ไปไปออกมาเลยการออกมาเลยการ
เอาละครับ ไหลแล้วก็
อะไรเนี่ย
ยังไม่ยิงล็อกอยู่ยกขึ้นไปแล้วแป้โอ้โห ออกหลัง
อะไรวะ
ออกหลังไปครับ
มาต้ม
ไอ้บ้านบังออกบอลกว้างบอลแล้วก็